สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ ชาวคริปโตเคอเรนซีกันทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตกลตเป็นผู้พ่ายแพ้นั่นเอง เราก็ต้องรอ
พี่ๆคิดเห็นกันยังไง เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงว่า อัปเดต Total Supply กันนิดนึงนะครับสำหรับ LUNC นะ อ่า Luna Classic เราเมื่อวานสรุปแล้วมีการ burn ไปมากถึง แปดสิบสี่ ล้านเลยทีเดียว ถามว่าเยอะไหมเยอะมากๆนะครับ เยอะกว่าวันปกตินะ เออ เยอะกว่าวันปกตินะครับ เริ่มมีการใช้งานอย่างมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็วันนี้มีการ burn LUNC ไปมากถึง เก้า ล้าน LUNC เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ส่วน USDC เป็นไงบ้างนะ ขอ refresh หน้านิดนึงนะครับ USDC นะครับ เมื่อวานมีการ burn ไป สองหมื่นสองพัน นะครับ และวันนี้ก็ burn ไปแล้ว หมื่น นะครับ USDC นะ ส่วน ratio วันนี้โอ้เพิ่มสูงขึ้นนะ ดูทรงเหมือนมีคนมา staking มา staking เพิ่มนะครับทำให้ ratio นั้นพุ่งสูงขึ้นถึง สิบสี่จุดห้าแปด นะครับ หลังจากเมื่อวานนั้นอยู่ที่ สิบสี่จุดห้าเจ็ด เนาะ วันนี้กระเถิบขึ้นมา สิบสี่จุดห้าแปด แล้วนะครับ อ่า ก็ถือว่าค่อนข้างสวยงามสำหรับ LUNC นะครับ เรามาดู status หรือว่าสถานการณ์ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้บ้างนะ สถานการณ์ USDC ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้สรุปแล้ว LUNC นะครับ burn ไปมากถึง สามสิบเจ็ด ล้านนะครับ แล้วก็ USDC นี่ หมื่นสี่พัน ล้าน เออ หมื่นสี่พัน นะ USDC นะครับ ส่วนยอด staking วันนี้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะ เพิ่มมาเยอะมากๆนะ มีการ staking เข้ามาถึง พันหกร้อย ล้าน LUNC นะครับ ส่วน transaction ยังคงปกติดีนะ อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน เหมือนตัวเลขถูกล็อกไว้เท่าเดิมเป๊ะนะครับ อ่า การ staking ครั้งนี้นะเข้ามาเยอะๆนะครับ มา staking ให้กับทางด้าน First นะ First staking นะครับ บวกมาตั้ง เก้าร้อย กว่าล้านนะครับ แล้วก็ All Node อีก สองร้อย กว่าล้านนะ อ่า แล้วก็ Jesus is Lord สอง นะครับ อีก สองร้อย กว่าล้านนะครับ ส่วนยอด burn นะครับ เยอะที่สุดก็หนีไม่พ้นนะครับ ทาง Free Collector นะครับ แล้วก็ อ่า มีเจ้าใหม่ออกมาอีกแล้วนะ น่าจะเป็น transaction ที่ก้อนค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับ อ่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าผมไม่ได้บันทึกไว้นะครับ พอดีอ่านใน Twitter หรือว่า X นะครับ ผ่านๆไปแล้วเจอท่านหนึ่งนะ เขาติดตามเรื่อง transaction อยู่ ได้ข่าวไม่ได้ได้ข่าวเขามาทวีตไว้แล้วผมลืม ลืมรีทวีตไว้นะ แล้วก็หาไม่เจอเมื่อตอนเย็นนะครับ มียอด transaction ที่ จำนวนถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะอยู่นะครับ หกสิบเจ็ด ล้านนะ ถูกย้ายกระเป๋าไปนะครับ ย้ายจากกระเป๋าหนึ่งไปอีกกระเป๋าหนึ่ง ไม่รู้ว่าเกิดจากสถานการณ์อะไรหรือเปล่า หรือว่ากระเป๋าที่ตายแล้วนะ รีบทำการ transaction เกิดขึ้นนะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่า อยู่ดีๆมีเม็ดเงินตรงนั้นถูกโยกไปนะ ไม่รู้ว่าไปหาใคร แล้วก็ไม่ทราบด้วยว่าเป็นกระเป๋าใครด้วยนะ ก็ เออ ถือว่า มีเหตุการณ์สำคัญสำคัญช่วงนี้เกิดขึ้นค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ โดยคุณกรีนปาร์คนะครับ ล่าสุดได้ออกมา <coughs> เล่าถึง เขามาเล่าถึงแล้วกันว่าเมื่อสองปีที่แล้วนะครับ ในช่วงระยะเวลาประมาณวันนี้แหละ อ่า ที่จริงแล้วการ หลุด peg นะหรือว่า De-Peg นะที่เกิดขึ้นมันคือวันประมาณวันที่สิบห้าเนาะสิบห้าที่ผ่านมานะครับ ที่ครบรอบสองปีนะครับ พอมาถึงวันนี้อ่าวันที่สิบเจ็ดหรือวันที่สิบหกเนี่ย มันมีสถานการณ์ผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นนะครับ นับสิบกว่ารายนะ นับสิบรายนะครับ ที่เกิดจากสถานการณ์ ยู ดี เหรียญตัวนี้เทขายไปโดย โดยยับเยินนะครับ คิดง่ายๆก็คือจากเงินที่อยู่ในกระเป๋าอยู่ในมือเขาเป็นหมื่นหมื่นล้านนะ เป็นหมื่นล้านดอลลาร์นะครับ อ่า หมื่นล้านดอลลาร์ได้สูญหายไปในพริบตานะครับ ก็ทำให้ มีผู้คนนั้น ลงทุนในหลายวิธีนะ ไม่ว่าจะเป็นเงินเก็บของตัวเองเองที่ลงหมดกระเป๋าหมดหน้าตัก บางคนก็กู้มานะครับ ก็คิดง่ายๆครับ สินทรัพย์คริปโตเคอเรนซีนะครับ ก็ ไม่ควรใช้เงินเสี่ยงเนาะ พยายามใช้เงินเย็นเงินที่เราสามารถสูญเสียเสียได้นะครับ ในการซื้อหรือว่าลงทุนนั่นเองนะ ยอมรับให้ได้นะครับว่า เออ ไม่ควรเทหมดหน้าตักนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์เตือน เตือนใจนะว่าการลงทุนไม่ว่ายังไงก็ตามอย่าเทหมดหน้าตักนะครับ ให้เหลือไว้บ้าง หรือว่าใช้เงินส่วนที่เราสูญเสียได้จริงๆนะครับ อารมณ์เหมือนเงินกินเบียร์ <laughs> สามขวดไม่มีพอนะครับ เออ นั่นแหละครับ ก็คิดว่าเป็นเงินก้อนนั้นนะ เออ ที่แบบกินหมดแล้วก็หมดไปนะ แล้วก็ ถือว่า นั่นนะครับ เอาเงินก้อนนั้นดีกว่านะครับ โดยเหตุการณ์นี้นะที่เกิดขึ้นนะ โดยเขาบอกว่าต่อให้การสูญเสียครั้งนี้ที่เกิดขึ้นนะ แต่ทางด้านคุณโดคอนเนี่ย เขากลับไม่รับรู้ด้วยซ้ำ แล้วก็ไม่ได้เป็นสาเหตุหรือว่าเขาบอกระบุเองนะว่า We know เรารู้ว่าคุณ ดี เค เนี่ยโดคอนเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ทำให้เกิดเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดสถานการณ์นี้ขึ้นมานะครับ ก็ เขาก็เป็นคนพูดขึ้นมานะทางคุณกินปาร์คนะเราก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาเป็นคนเป็นต้นเหตุหรือเปล่าที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ โดยเขาได้ทวีตต่อนะเขาบอกว่าแต่เขาก็หยิ่งและช้าเกินไปในการที่จะปกป้องไม่ให้เหรียญของเขาเกิดการ depeg นั่นเอง คือ action เขาช้าเกินนะ การตัดสินใจที่จะ support ไม่ให้เหรียญนั้นมันหลุด peg ไปเกิน หรือว่าเกิดโศกนาฏกรรม ที่เกิดขึ้น นั้นช้าเกินไปนะ ก็ถือว่าเป็นความผิดอย่างหนึ่งและกันเหมือนอารมณ์เหมือนฆ่าคนทางอ้อมนะ โดยความผิดพลาดของตัวเองที่พยายามได้ยังไม่สุดนะครับ ก็ เออเนี่ยแหละครับก็ ทำให้เกิดความสูญเสียนั่นเกิดขึ้นเนาะก็ถือว่าเป็นการ พูดถึงเหตุการณ์ในสองปีที่แล้วละกันเนาะว่าเป็นสิ่งเตือนใจเราว่าการลงทุนทุกครั้งนะครับต้องมีสตินะครับอย่าเพิ่งเทหมดหน้าตักหรือว่าเห็นและโลภรู้สึกว่าคนอื่นได้แล้วเราอยากได้ตามเขาอย่างเงี้ยอืมอย่าโลภนะครับลงทุนได้เท่าที่ตัวเองลงทุนนะครับก็อย่าฝืนละกันยังไงก็ภาวนาว่า Luna Classic ครั้งนี้นะ การที่จะฟื้นฟูหรือ Re-Peg ครั้งนี้จะมาฮิวใจจะมาช่วยเหลือหรือว่า ฟื้นราคาเหรียญนั้นกลับไปสู่หนึ่งดอลลาร์ให้ได้นะครับอันนี้ก็ต้อง ภาวนาให้อย่างนั้นและพอมันฟื้นฟูกลับตัวขึ้นมาแล้วก็ ฟื้นฟูอีกรอบหนึ่ง ก็น่าจะมีกองทุนกองทุนใดกองทุนหนึ่งน่าจะเข้าไป support ช่วยเหลือ ของ Luna Classic เนี่ยแหละเข้าไปช่วยเหลือของทางด้านผู้เสียชีวิตหรือว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบในตรงจุดนี้นั่นเองนะก็หวังว่าจะเกิดขึ้นนะครับใน ในในครั้งนี้นะ <coughs> อ่ะพอพูดถึงเรื่องเหตุการณ์เมื่อสองปีที่แล้วก็รู้สึกว่ามันจะ down ๆกันไปนิดหนึ่งนะครับ เรามาสู่เนื้อหาต่อไปละกันนะมาเตือนละกันนะครับมาเตือน อ่ะพอมาพูดถึงเรื่องนี้ปุ๊บก็ทางด้าน Crypto News Portal นะก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้อีกแล้วนะ ในกระดาษหน้านี้อีกแล้วนะครับเขาบอกว่าอ่า บางทีพวกเราอาจจะสับสนนะเรื่อง Total Supply ทั้งหมดที่ทาง แอล เอฟ จี นั้นถือครองนะครับ ที่จริงแล้ว แอล เอฟ จี ที่ถือครอง บางส่วนนะที่ถูกตัดออกไปนะครับโดย USDC ที่เป็น แอล เอฟ จี USDC เนี่ยที่ Archer อ่า Archer Wallet เนี่ยถูกถอนออกจากอุปทานหมุนเวียนโดยคุณเวกัสเนี่ย ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ควบคุม Terra Classic Chain เนี่ย การถูกลบออกไปนะครับ ยังไม่ได้ใช้งานอยู่แล้วนะโดยที่ไอตัวเนี้ยมันไม่ได้ใช้งานหรือว่าไม่ได้อยู่ในอุปทานหมุนเวียนนั่นเองนะครับส่วนไอที่เขียวๆที่เขาวงไปนั้นเราเผาทิ้งไปแล้วนะครับมันก็ไม่ได้อยู่ในอุปทานหมุนเวียนเช่นกันนะครับ ก็ การที่อยู่ในอุปทานหมุนเวียนมันน่าจะนอกเหนือจากนี้ด้วยซ้ำนะหรือว่าอาจจะเป็นหนึ่งในนี้ก็ได้นะถ้าเผาออกไปก็น่าจะหายครึ่งทั้งหมดเนี่ยน่าจะอยู่ในนั้นนะครับอ่า เนี่ยที่เราดู total supply มันมีอยู่เท่าไหร่ แปด แปดจุด แปดจุดแปด เนาะ แปดจุดเก้า แล้วกัน แปดจุดเก้า พันล้านนะครับ USDC นะแล้วก็ถ้าบวกบวกในนี้ปุ๊บมัน สี่จุดเจ็ด ใช่ไหมถ้าทั้งหมดเนี่ย เผาไปมันก็ไม่ใช่น้อยนะครับมันก็เยอะอยู่นะอันนี้มันอารมณ์เหมือนว่ามาพูดถึงแล้วกันเนาะมาย้ำเตือนว่า ยอดเงินเม็ดเงินทั้งหมดเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดของ แอล เอฟ จี ก็ได้อาจจะมีมากกว่านั้นก็ได้นะครับก็ ถือว่ามันเป็น จุดประกายนะจุดประกายความหวังให้กับชุมชนแล้วกันว่า USDC นั้นจะ repeg ได้ในเร็วๆวันนี้นะครับ โดยล่าสุดนะครับ คุณ Crypto News Portal เนี่ยก็ได้ออกมาพูดเกี่ยวกับความเห็นเกี่ยวกับ Allnode นะครับซึ่งว่า Allnode เนี่ยมีเครื่องมือที่ใหญ่ที่สุดนะครับทำของ Terra Classic Chain นะในการตรวจสอบนะครับ หรือว่าเป็น node ที่ดำเนินงานอย่างสมบูรณ์แบบตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาสู่เครือข่ายของ Terra Classic นะโดย Allnode นี้ให้บริการพื้นฐานนะครับเกี่ยวกับเครือข่ายหลายแห่งแล้วเขา ไม่เคย ไม่เคยหนีห่างอ่าห่างหายจาก LUNC แล้วกันนะเขาก็สนับสนุนอยู่ตลอดเวลานะครับตอนนี้ชี้เห็นชี้ชัดได้ว่าอารมณ์เหมือนมา โพสต์เพื่อจูงใจนะครับเพื่อให้คน support เรื่อง proposal นี้มากกว่านะตรงนี้นะว่าให้สนับสนุน Allnode นะครับในการที่จะติดตามหา total supply ของ LUNC และ USDC ตอนนี้นะครับว่าตอนนี้การเคลื่อนไหวจริงๆแล้วมี total supply เท่าไหร่นะ อ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวแล้วกันเนาะเพื่อ support Allnode ในการติดตามเรื่องนี้นะให้ชัดเจนมากขึ้นนะครับโดยล่าสุดนะ มีการเสนอ proposal เกิดขึ้นนะครับแต่ที่จริงแล้วก็น่าจะเป็นข้อเสนอ อ ของ Terra Classic นะไม่แน่ใจว่าใครนะครับ ได้เสนอว่าเออตอนนี้ ข้อเสนอบางอย่างมันไม่สอดคล้องกับ Binance นะครับรวมถึง CoinMarketCap เองที่เกี่ยวกับ เรื่อง Total Supply นะ โดย Total Supply ทั้งหมดที่ผม อ่านมาในบทความนี้เขาบอกว่า ทางด้านเรื่องอุปทานหมุนเวียนทั้งหมดเนี่ยบางทีมันไม่ตรงกันนะครับระหว่างทางที่เขาตรวจสอบกับทาง CoinMarketCap คอยติดตามว่า Total Supply สรุปแล้วมันเท่าไหร่กันแน่นะโดยล่าสุด ทาง Terra Classic นะครับ ได้พวกเขาได้รับพวก แอล ซี ดี แล้วก็ไปทางของ เอฟ ซี ดี นะอย่างเป็นทางการสำหรับการคำนวณอุปทานนะครับ ซึ่งในขณะนี้นะ host โดย ที เอฟ แอล อ่า ที เอฟ แอล นะ แล้วก็ CoinMarketCap นะครับ ได้ปฏิเสธไปทางที่เป็นทางการ และ Binance ขอให้สร้าง เอ พี ไอ ที่สอดคล้องอ่ากับการกำหนดหรือว่าระบุจำนวนอุปทานหมุนเวียนของ CoinMarketCap ด้วยนะ ตอนนี้อารมณ์เหมือนว่า ที เอฟ แอล ก่อนหน้านั้นเขาได้ละทิ้งในจุดนี้ไปนะครับ ในจุดนี้ไปในการตรวจสอบเรื่องอุปทานหมุนเวียนที่มันดีดพรวดขึ้นมา และก็ความความไม่ชัดเจน รวมถึงความไม่ตรงไม่มีหลักฐานนะคิดง่ายก็คือไม่ได้อัปเดตมานานแล้วนะ ความคลาดเคลื่อนก็น่าจะเกิดขึ้นนะครับ เรื่อง total supply โดย CoinMarketCap นั้นเขาก็เอาข้อมูลจาก ที เอฟ แอล ที่ก่อนหน้านี้นะครับ มาระบุไว้ และตอนนี้เขาก็ปฏิเสธเรื่องอืมการคำนวณอุปทานหมุนเวียนอาจจะไม่เที่ยงตรงรวมถึงทาง Binance ก็ขอให้สร้าง เอ พี ไอ ใหม่นะครับ เพื่อ support ในการระบุจำนวนอุปทานหมุนเวียนทั้งหมดให้ใน CoinMarketCap ด้วยนะ เพื่อเปรียบเทียบกันนะ เพื่อให้สอดคล้องกันว่างั้นนะ ก็ตอนนี้ก็น่าจะดำเนินการใน proposal ที่ระบุว่าให้ทาง Allnode นั้นเป็นผู้ที่ตรวจสอบละกันนะ ก็อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง และการเปลี่ยนแปลงหรือการพัฒนาในครั้งนี้จะส่งเสริมให้เราได้ทราบจริงๆว่าอุปทานหมุนเวียนที่แท้จริงมันเท่าไหร่กันแน่ เพื่อจะได้ให้ชุมชนนั้นได้ติดตามได้ถูกต้องนะครับอ่าอันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วตอนนี้นะทาง Luna Sea Rocket นะครับเขาก็ได้ออกมาโพสต์นะครับอ่าสวัสดี <laughs> ทักทายนะ เฮ้ Binance พี่ตีซีซี่นะอ่าหลายๆคนนะครับบอกว่าตรวจสอบข้อเสนอที่เกี่ยวข้องกับการ repeg และปริมาณของเราหน่อยนะ โดยอัพอ่าโดยอัพใน Commonwealth นะ แล้วก็เขาบอกทิ้งท้ายด้วยว่าหวังว่า Binance นะครับจะตอบกลับในแนวคิดนี้ในการ repeg นี้นะอ่าที่เพิ่มเพิ่มขึ้นโดยคุณ Redline Drifter นะครับอ่ะเรามาดูหน้าตากันสักนิดหนึ่งนะครับอ่าในนี้ผมก็อ่านคร่าวๆแล้ว ไม่อ่านคร่าวๆหรอกอ่านทั้งหมดนั่นแหละ <laughs> แต่อาจจะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างนะ เขาสรุปโดยรวมแล้วเขาพูดถึงเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วกัน ในการจะ repeg แต่ละครั้งเนี่ย ความร่วมมือหลักๆนะครับ ก็นอกเหนือจากชุมชนแล้ว ก็ต้องมีทางด้านกระดานเทรดต่างๆ หรือว่า ซี เอ็กซ์ นะครับ อาจจะไม่ได้ support ในการ repeg แต่ละครั้งเสมอไปนะ โดยเขาให้ข้อมูลว่าราคาในแต่ละครั้งนะครับ ระหว่าง on chain และ off chain เนี่ย มันอาจจะไม่เท่ากันนะครับ มันอาจจะไม่เที่ยงตรงนั่นเอง พอมันไม่เที่ยงตรงสิ่งที่จะทำให้มันประสบความสำเร็จได้ มันก็ต้องควบคุมทั้งสองที่เนาะ โดยล่าสุดเขาบอกว่าฉันไม่สามารถพูดได้มากกว่านี้เกี่ยวกับโปรโตคอลที่แตกต่างกันเกินไปนี้ได้นะครับ เนื่องจากคุณเรดไลน์นะได้ตั้งค่าสถานะว่าเป็น ไอ พี นะของเขาเท่านั้นนะครับ ยกเว้นจะระบุไว้เป็นอย่างอื่นนะครับ โดยข้อเสนอของเขานะค่อนข้างดีแต่รอความร่วมมือของทางด้านกระดานหรือ Exchange ต่างๆ รวมถึงการซื้อขายบนตลาดทั้ง On Chain และ Off Chain นะครับ ที่มูลค่ามันค่อนข้างสวิงกันเกินไปนะ ตรงนี้ก็ต้องเพื่อกันแก้ไขปัญหาตรงนี้นะ เขาเลยเสนอวิธีง่ายๆนะครับ แต่ฟังแล้วอ่านดูแล้วไม่ง่ายนะ งง งงเหมือนกันนะครับ โดยสำหรับการป้องกันที่จำเป็นนะสำหรับโมดูลตลาดของเราจากเงินทุนที่มาจากตลาด Exchange นะครับ อ่า เขาก็บอกว่าเขาก็ให้สร้าง Oracle Pool นะ โดยราคาที่สองนะ มีสองราคาที่เกิดขึ้นนะครับ ราคาแรกนะครับ ก็คือเป็นราคาที่เกิดขึ้นในกระดานเทรด และราคาที่สองเกิดขึ้นบน Off Chain หรือนอก นอกเหนือ chain นะครับ อ่า อ่า พูดอย่างนี้ก็ผิด <laughs> อ่า On Chain เนี่ยอยู่ในระบบใช่ไหมอ่า อยู่ในระบบ chain LUNC ในการ swap กันไป swap กันมาเนี่ย มันจะมีมูลค่าหรือว่าราคากลางที่เอาไว้เปรียบเทียบอยู่นะครับ ส่วน Off Chain เนี่ยก็คืออยู่ใน Exchange ต่างๆนะ ราคาก็จะอีกอย่างหนึ่งนั่นเองในการเปรียบเทียบเนาะ มันเลยเกิดความแตกต่างในเรื่องราคาตรงนี้ที่เกิดขึ้น แม้กระทั่งเหรียญที่แต่ละที่มันจะปนกัน อารมณ์เหมือนว่าผมซื้อเหรียญใน Exchange เนี่ยมันราคาอีกราคาหนึ่ง แต่พอเอาไป swap ใน chain ปุ๊บ มันได้จำนวนเหรียญที่มากขึ้น อย่างเช่นผมเอา สิบ ดอลลาร์เนี่ยไปซื้อ LUNC ได้ล้าน LUNC ใน Exchange นะ แต่พอเอา LUNC ไป swap เป็น USTC มันได้จำนวนที่เพิ่มมากขึ้นนะ แล้วพอโอนเข้า Exchange อีกที กลายเป็นว่าราคาขายออกมามันไม่ใช่ สิบ USDC เท่าเดิมมันมากกว่า กี่เท่าก็ว่ากันไปเนาะอันนี้มันก็เลยมีความแตกต่างตรงนี้ที่เกิดขึ้น เขาก็เลยบอกว่า เหรียญที่ซื้อขายกันใน Exchange เนี่ย การที่คุณจะเอาเข้ามา swap ใน chain เนี่ย ขอทำเครื่องหมายไว้ได้ไหมเนี่ย <laughs> เนี่ย ขอทำเครื่องหมายไว้ได้ไหม พอเหรียญตัวเนี้ย ถ้ามันเข้ามาใน chain นะ มันก็จะมีเครื่องหมายดอกจันติดอยู่ หรือว่าที่จริงอาจจะเป็นตัวเลขหรือว่าอะไรก็ช่างนะ ไม่รู้ว่าเขาจะไปวิเคราะห์ยังไงนะ แต่เหรียญตัวนั้นน่ะ ถ้ามันถูกโอนกลับเข้าไปสู่ Exchange ไอตัวเลขนั้นก็จะหายไป นอกจากคุณจะเอาเหรียญใน Exchange เนี่ย swap หรือว่าโอนเข้ามาใน on chain หรือว่า Oracle Pool นะ แล้วก็ทำการแลกเปลี่ยนเพื่อให้ราคานั้นถูกต้อง กับ บนบน chain อ่ะ อืม มันถึงจะลบล้างตัวเครื่องหมายตัวนี้ออกไปได้นะครับ อ่า ลบล้างเครื่องหมายตัวที่ติดดอกจันกับเหรียญที่เราถืออยู่เนี่ย อ่า ออกไปได้ และสามารถไปแลกเปลี่ยนหรือ swap อะไรทำธุรกรรมใน Oracle Pool ได้ หรือว่าใน chain ได้นั่นเองนะ อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างงง <laughs> อ่านไปแล้วค่อนข้างงง คุณจะทำดอกจันไว้เพื่อระบุว่าเหรียญนี้มันมาจาก Exchange นะ มูลค่ามันไม่เท่ากันกับเหรียญที่อยู่ใน On Chain นะ การที่ ทำ stake ตรงนี้ไว้นะ เขาบอกว่า เมื่อผู้ใช้ใน Exchange เนี่ย หรือว่าใน เซก เนี่ย ยังสามารถอยู่ อยู่ต่อยังมีความสุขนะ เวลาซื้อขายบน Exchange นะ ในราคาใดก็ได้นะครับ ที่พวกเขาต้องการนะ USDC สามารถพังไปถึง ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง เนี่ย <laughs> ตรงเนี้ย เออ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็ได้นะครับ แต่ การพังทลายในบนโมดูลต่างๆ จะไม่มีผลกระทบใดๆเลยนั่นเองเนาะ อารมณ์เหมือนว่ากระดานเทรดมีการ error เรื่องราคา หรือว่ามีความผิดพลาดเรื่องราคาที่เกิดขึ้นนะครับ การเทขายใน Exchange หรือว่าการ dump ราคาใน Exchange จะไม่มีผล กับราคาที่เกิดขึ้นใน On Chain นั่นเองจะไม่มีผลกระทบใดๆเลยนะ ต่อให้คุณจะเอาเหรียญที่อยู่ใน Exchange นั้น ซื้อได้ในจำนวนมหาศาลนะครับ แต่คุณเอาไป swap ใน On Chain ก็ ไม่ได้มูลค่าเหรียญตามที่อยู่ใน On Chain แต่อย่างใดเนาะ อารมณ์เหมือนป้องกันแล้วกัน ป้องกันการไปเทเหรียญ บน On Chain เพื่อ swap เป็นเหรียญอื่นแล้วเอาไปขายต่อ เออ นั่นแหละ อันนี้ก็คือเป็นการป้องกันนะ แต่ไม่รู้เหมือนกันผมอ่านดูแล้วก็งงว่าคุณจะทำตรงนี้ในลักษณะเครื่องหมายไว้ทำไม เนาะ นอกจากถ้าคุณปรับเปลี่ยนเสร็จปุ๊บ อ่ะ คุยกับ Exchange เลยว่านี่นะเราจะมีระบบป้องกันนู่นนี่นั่นแบบนี้อ่า มูลค่าเหรียญเราจะ repeg กลับมาเป็นรูปแบบนี้นะครับ ก็ น่าจะง่ายกว่านะคิดง่ายๆก็คือไปเผาเผา total supply ให้ให้เกลี้ยง <laughs> ที่มันเกินเกินมาเผาให้เกลี้ยงจบนั่นแค่นั้นแหละเออ แต่ดูไปดูมาแล้วก็งงเหมือนกันนะครับก็เออถามว่าผมไม่เข้าใจเองหรือเปล่าเพื่อนๆลองไปเข้าอ่านดูได้นะครับใน Commonwealth นะครับอ่าเข้าไปอ่านดูได้นะครับเผื่อเพื่อนๆอาจจะชัดเจนมากกว่านี้นะ โดยเขาบอกว่าอ่าฉันจะข้ามการแนะนำโมดูลการตลาดนะ แต่ก็สามารถอ่านได้ในลิงก์นี้นะครับผมก็เข้าไปในลิงก์นี้อ่านดูก็งงดูเหมือนกัน <laughs> เกี่ยวกับการ swap ไป swap มาบน เอส ดี เค มั่งในอัตราส่วนในการแลกเปลี่ยนที่ไม่เท่ากันเนาะในบนในบน chain อะไรประมาณนี้เนาะ อืม อันนี้ก็ต้องรอดูรอทำความเข้าใจกันอีกที นะเพราะว่าอันนี้การที่เขาออกมาพูดในลักษณะแบบนี้นะเป็นหน้าที่ของนักพัฒนานะเขาก็บอกว่าการแนะนำแนวคิดนี้นะไปใช้ยากแค่ไหนนะฉันไม่ใช่นักพัฒนา แอล วัน นะครับแต่เนื่องจากเรา รวมบันทึก อ่าร่วมบันทึกเพื่อช่วยจำ จำกัดธุรกรรมที่เกิดขึ้นนะอันนี้อารมณ์เหมือนเขาแสดงความ อ่าแสดงความคิดเห็นว่าเออถ้าแก้ปัญหาในเชิงนี้ในลักษณะการที่ อ่าทำ mark บนเหรียญไว้เนี่ย มันจะดีกว่าไหมในกรณีเกิดเหรียญเกิด error ขึ้นมาหรือว่า crash ขึ้นมานะ มันจะป้องกันไม่ให้มีผลกระทบใน chain หรือว่า chain เกิดมิ้นเหรียญขึ้นมาอย่างมหาศาล นั่นเองเนาะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จะดีหรือเปล่านะเพื่อนๆงงไหมอ่ะผมอ่านผมก็ยังงงนะ ผมอธิบายให้เพื่อนๆฟังเนี่ยก็ยังงงอยู่ นะว่าเฮ้ย อันนี้สรุปแล้วมันจะดีจริงหรือเปล่านะ แล้วมันมีผลกระทบกับเราหรือเปล่าเพราะว่าถ้าราคาเหรียญบน Exchange กับราคาบน On Chain ไม่เท่ากันอ้าวเราจะลงทุนในไหนอ่ะ อืมใช่ไหม เนี่ยแหละ นี่คือ อย่างเราอ่ะศึกษาดูก็ยังงงๆอยู่นะครับ อ่าอันนี้ก็ต้องรอศึกรอดูว่ามีคนสรุปออกมาได้ชัดเจนมากกว่านี้หรือเปล่านะ ก็ต้องรอดูนะครับอ่า อ่าโดยดูคอมเมนต์นี้ก็ได้นะหากทำได้ถือเป็นก้าวสำคัญอ่าแสดงว่าดี <laughs> อืมแสดงว่าดีนะในการครั้งนี้นะครับก็ รอดูนะว่าเป็น step ตรงนี้ก็เป็น เดี๋ยวผมขอเวลาไปอ่านอีกรอบหนึ่งแล้วทำความเข้าใจอีกครั้งหนึ่งดีกว่าเพราะว่าดูทรงแล้ว อ่า น่าจะเป็นการแก้ปัญหาที่ค่อนข้าง ให้ความร่วมมือขอความร่วมมือจาก Exchange ค่อนข้างเยอะนะครับ ทางด้าน Exchange ค่อนข้างเยอะรวมถึงทั้ง Validator เองรวมถึงนักพัฒนาเองเนาะ ค่อนข้างเยอะนะในรายละเอียดนี้ก็ ไม่แน่ใจนะครับในข้อความแค่ประโยคแค่นี้เราไม่อาจเข้าใจได้ลึกในส่วนที่เขาอธิบายได้นั่นเอง นะครับ ก็รอดูนะว่ามันจะไปในทิศทางไหนหรือว่าเขาจะมี proposal หรือว่ามีบทความออกมาอภิปรายเพิ่มเติมหรือไม่นะครับอันนี้ก็รอดูกันต่อไปนะ อ่ะ ปิดท้ายด้วย คะแนนโหวตละกันตอนนี้ จำนวนการโหวตเป็นไงบ้างนะครับ proposal ล่าสุดนะที่มอบหมายให้ Allnode ตรวจสอบนะครับเรื่อง อ่า อุปทานหมุนเวียนทั้งหมดนะครับก็ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเห็นด้วยนะ เจ็ดสิบสองจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเห็นด้วยส่วนไม่เห็นด้วยอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลือเวลาอีกสองวันกับอีกเจ็ดชั่วโมงนะ อืมขออภัยนะครับเพื่อนๆลมตีเออ ไม่ได้มิ้วไม้ด้วยเมื่อกี้ อ่าก็ถือว่าค่อนข้างไปในทิศทางเห็นด้วยนะครับโดย Validator นะครับห้าเห็นด้วยมากถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะไม่เห็นด้วย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน ผู้ถือครองทั่วไปนะครับก็เห็นด้วย เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนไม่เห็นด้วยอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ บ้างนะ น่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับ proposal นี้นะก็ถือว่าเป็นการ อัปเดตครั้งสำคัญละกันเป็นก้าวครั้งสำคัญนะครับสำหรับวันนี้มีเนื้อหาประมาณนี้
ก็ถ้าหากเพื่อนๆถูกใจเนื้อหาแบบนี้นะอย่าลืมกด Like กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับ